ตัวนี้
ไม่มีสลิง
ตรวจสอบไม่มีตำแหน่งของสลิงนะครับแนวนี้นะไม่มีนะ
ไม่มีครับเป็นเรื่องนี้ จะหาสองเส้นสามเส้น
แนวนี้ไม่มีแต่แนวนี้น่าจะ3เส้นวิ่งผ่าน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้นะฮะแนวเดียวกับตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้
แต่ตัวนี้ตกความช้าอยู่ที่ประมาณ25 เซน25 เซน
ตัวนี้ความลึกจะลึกกว่าเก่านะครับเพราะว่าเนินแค่10 เซนแล้วคงจะไหลในเรื่องของความลึกของสลิงไล่ระดับลงไปจนถึงจุดตรงนี้ที่เจอเนี่ยมันลึกอยู่ที่25 เซนนะครับที่ตรวจพบ หน้าตกท้องช้างอย่างที่ช่างเทคนิคสแกนว่าไว้นะครับ ตัวเครื่องบอกระดับความลึกนะครับของตำแหน่งสลิงที่อยู่ในคอนกรีตนะฮะให้ทราบเลย
ตรงไหนไม่จากคอลลิง25ใช่ไหม เท่าไหร่นะ
ประมาณ25 เซนครับ
แล้วพื้นมันเท่าไหร่
พื้น30ครับ
ความหนาของพื้นอยู่ที่30 เซนนะครับจากตัวเครื่องที่ฟ้องมานะ
ตำแหน่งที่เราจะคอสลิงอยู่ประมาณ
ขีดลายเดียวกันหัวไปทางเดียวกันนะไว้ตามลูกศร
25 2 24
หัวไปทางเดียวกัน
24
นะครับ มาต่อครับ
แล้วก็ไปหาคอมพิวเตอร์ที่เข้าไม่ได้
เจอ สลิงก็มีการเอียงตัวหน่อยนะแต่ตัวนี้ก็เนี่ยเป้มานี่นิดนึง
ประมาณ23 เซนนะครับสลิง อันนี้
ตัวนี้ระดับความลึกที่23 เซนที่ตรวจพบนะฮะก็อาจจะเป๋ๆมาหน่อย ไม่เป๋นะตรงกันนะ ตรงกันเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกหลบเอาได้เลยครับว่าจะเอาหลบตัวจุดที่จะคอลลิงไปตรงไหนยังไง กาวแน่นๆหน่อย นะ โอเคครับอีกเส้นหนึ่งฮะเดี๋ยวเราดูให้เลย
ประมาณ23 เซน
ตัวนี้ระดับของสลิงที่ตรวจพบนะครับความลึกน่าจะอยู่ประมาณ23 เซนเป็นต้นไป นะครับฝั่งนั้น25ลึกหน่อยนี่23นะครับ ทั้ง2จุด นะครับ นี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ต้องหาบลูทูธใส่หูนะ จะได้นี่
ฮัลโหลครับพี่นี้
นะครับ
อ๋อครับผมเลย โอเคครับ
ปึ๊บนะครับถ่ายรูปไปแล้ว
ครับโทรตามทีมเขารีบไปไม่ถึงเวลา
เรามาโทรตามอะไร
นี่ปลา 10:30แล้ว
เรามาโทรตามอะไรเองอ่ะนี่คือตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการจะ อาจจะนะครับอาจจะเลือกว่าเป็นคอตรงนี้หรือว่ายังไงนะครับ ลูกค้าตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นะครับเราให้ตำแหน่งในส่วนของตัวสลิงด้วยปากกาสีเป็นลายสีฟ้านะครับ
เจาะยูทูบเลย
โอเคครับ ทีมสแกนก็จะให้ตำแหน่งในส่วนตัวเหล็กนะครับ มาร์กไว้ให้แล้วครับ
เซฟ
ทั้งหมดทั้งมวล ประมาณนี้
เดี๋ยว
ลายนี้ไม่มีนะตรงนี้ช่วงนี้คือแอดห่างมาเลยนะ
ไม่มีมันจะมีอยู่หน้าเสา
ต้องลองดูด้วยว่าตรงนี้มันถึงไหนวะมันจะมีถึงไหนเสาชนเสาเลยใช่ไหมตัวนี้ ลองลากดูหน่อยไหม
นี่มันอยู่หน้าเสา
เดี๋ยวลองลากดูให้นะครับลองลากดูให้ว่าตัวนี้มันเป็นสเปซที่มันว่างจริงมันลากยาวไปเลยก็ได้ต้องจากนี้จากตรงนี้เรา
มันตั้งแต่ตัวที่มีแล้วกัน
จุดที่มีเลยครับ
ถ้ามีจะเป็นตำแหน่ง
เราจะลากทั้งเบเลยครับ
ถ้ามีอะไรนี้
นี่ฮะเจอแล้วครับนี่ฮะตัวเก่าที่ฟ้องก็คือตำแหน่งเดิมเลยฮะที่เจออันนี้เราจะลากยาวให้ลูกค้าเลย นะครับเพื่อตรวจเช็คทั้งเบเลยนะห้องนี้ทั้งห้องเลยว่าลายนี้มีอีกไหมนะครับ
เดี๋ยวต้องเก่ง
เพื่อความสบายใจของลูกค้าครับ
10 เมตรโปรเจกต์มัน
นะครับไปเลยครับไปเรื่อยๆ ครับ
ร้อย
ไม่มีครับไม่เจอไม่ตรวจพบต้องดูประตูหน่อย ลายมันตรงประตูหน่อยทะลุประตูหน่อย อาจจะต้องขยับเครื่องนิดหนึ่งนะครับ เครื่องบนรถเราก็รู้ นี่นะฮะ นะ เราขอขยับระยะนิดหนึ่งระยะสุดนะฮะ
ร้อยเอ็ดมันยังไม่มี
ตรงนี้ใหม่นะครับเมื่อกี้สแกนมาต่อเนื่องตรงนี้นะฮะ ไม่มีนะครับ
อยู่ข้างประตูเนี่ยเพราะว่า
น่าจะมีข้างประตูเนี่ยใกล้เสาเนี่ยนะฮะหนึ่ง
เสาอยู่ประตู ได้หมดแล้วล่ะประตูแล้วก็เสา
แต่แอเรียเดียวกันนะตรงนี้น่าจะมี2เส้นนะคู่ๆนั่นแหละเจอแล้วฮะ จ้าจ๋ามาแล้วจ้าตรงนี้1เส้นครับ โอเค เอามาให้ตำแหน่งเขาไปเลยก็ได้ให้ไปเลยฮะตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับแต่เราสแกนเผื่อไว้เลยฮะ แจ้งตำแหน่งให้ลูกค้าไปเลยครับ ปึ๊บ อีก1เส้น40เซนนะฮะถ้าจำไม่ผิดถูกต้องครับหน้าประตูนั่นเหมือนกันฮะ ตามเลยฮะตามเดียวเลยชัดเจนครับตัวเครื่อง บอกเลยชัดเจนนะ แล้วก็เลื่อนออกไปครับผ่านเสาก็จะมีน่าจะ2เส้นนะแต่เรามาร์คทีเดียวเลย นั่นแหละครับ นั่นแหละเจอแล้วนะครับมี2เส้น หนึ่งเส้นนะ ในห้องนี้
เนี่ยเสาตรงนี้
นะครับฐานที่บอกเลยฮะเสาถึงเสาครับจะมี2เส้นวิ่งคู่ฮะซ้ายขวา คู่ครับ นี่ฮะ40เซนถูกต้องครับ แม่นยำบอกเลย นะครับ
โอ้นี่ไม่ต้องมาถึงนี่เลยพี่
มาเช็คให้ครับมาเช็คให้ไม่เป็นไรครับทำ
แต่ ถ้าเช็คเนี่ยมีในห้องนู้น ห้องข้างๆมันจะเป็นเครื่องคล้ายๆกันตรงนี้ไม่ต้องถึงอะไรเลย
อันนี้มาถึงนี่
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างมาเอาอะไรนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้
แล้วผมช่างน่าจะได้แล้ว
เพราะว่าผู้ใหญ่บอกให้สแกนห้องนู้นไว้ถ้าจะ coring เพิ่มจะได้ coring ได้เลย
อ๋อได้ครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ได้ครับ ถ่ายรูปไว้เก็บเป็นข้อมูลแล้วตรงนี้ช่างกากบาทได้เหมือนกันนะก็ถ้าเอาได้ถ่ายรูปเก็บเป็นข้อมูลเลยครับ
ช่างทูทำตำแหน่งไว้นิดนึงแบบอย่างเงี้ยฮะ
แต่กากบาทลักษณะเนี้ย
จะได้ทำ report มาให้ไง
เดี๋ยวตอนจะคอทีมช่างก็ขยับหากันเดี๋ยวผมถ่ายรูปเพื่อทำ report ให้
<laughs> อยู่ไหน โอเคฮะตรงในส่วนห้องนี้ก็คือจบก่อนนะฮะในส่วนของห้องนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับการ
ได้ส องตำแหน่ง
สแกนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะ move ไปห้องนู้นนะครับลูกค้าอยากให้สแกนห้องนู้นอีกเดี๋ยวจัดการให้ครับไม่มีปัญหา request มาครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับไดมอนด์ นะครับ ห้องนี้ก็น่าจะมีลายเดียวกับห้องนี้นะครับโอเคเดี๋ยว ขอจบห้องนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูต่อห้องนู้นนะครับ